ในช่วงสัปดาห์นี้ครับถือเป็นสัปดาห์ของการส่งเสริมเรื่องของการดูแลออกกำลังกาย
ค่ะ
ในโครงการ เรื่องของแสงน้ำใจไทยทั้งชาติ กิจกรรมหนึ่งคือมีการเรื่องของการจัดนิทรรศการ และก็มีการจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่น
ค่ะ
นะครับเฉลิมพระเกียรติปีนี้จัดเทือที่เก่านั่นแล้วนะครับสำหรับอุบลราชธานีเองก็มีการรวมกันกับทางศูนย์อนามัยที่10อุบลราชธานีได้มีการจัดมหกรรมส่งเสริมสุขภาพ การขับเคลื่อนโครงการแสงน้ำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่9เฉลิมพระเกียรติของเขตสุขภาพที่10ครับ ที่อาคารโดมอเนกประสงค์ของวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีครับนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานครับผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่10เป็นประธานเปิดงานมหกรรมส่งเสริมสุขภาพการขับเคลื่อนโครงการแสงน้ำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่9เฉลิมพระเกียรติเขตสุขภาพที่10โดยมีนายแพทย์ประกรณ์ตุงข้างเสรีรักษ์ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่10อุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการหน่วยงานนักเรียนนักศึกษาและประชาชนร่วมงานกว่า500คนเพื่อพัฒนาศักยภาพประชาชนด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกายการออกกำลังกายนะครับพื้นฐานและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพโดยมี กิจกรรมร่วมพ้นค้นเขตสุขภาพที่10การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพชีวีมีความสุขการแสดงขี้ตะมวยไทยการเต้นบาสโลบนะครับพร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการส่งเสริมสุขภาพจิตห่างไกลโรคหลอดเลือดสมองทั้งนี้มีสุ่มกิจกรรมนิทรรศการให้ความหูต่างๆทั้งนิทรรศการการสาธิตอาหารเพื่อสุขภาพสุ่มทดสอบสมรรถภาพการตรวจดัชนีมวลกายนะครับสุ่มนิทรรศการการให้ความหูหลอดเลือดสมองและสุ่มนิทรรศการเรื่องของความเครียดการนอนอย่างมีคุณภาพ สำหรับโรคหลอดเลือดสมองนะครับถือว่าเป็นภาวะที่สมองขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงเหตุให้สมองหยุดเหตุงานเฉียบพลันจากภาวะที่มีลิ่มเลือดไปอุดตันหลอดเลือดส่วนใหญ่ครับเรื่องของการพบโรคนี้นะครับจะพบในผู้ที่มีปัญหาอ้วนลงพุงความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันในเลือดและมีพฤติกรรมในการกินของหวานเข้มหรือมีไขมันหลายพร้อมทั้งบ่ค่อยออกกำลังกายเหตุให้เกิดอาการชาที่ใบหน้าปากเบี้ยวเว้าบ่ชัดแขนขาอ่อนแรงเคลื่อนไหวบ่ได้และก็เคลื่อนไหวยากลำบากเป็นนาทีหรือหลายชั่วโมงหากมีอาการแบบนี้นะครับก็สามารถไปพบแพทย์ได้ทันทีเลยนะครับถือว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นนั่นเองนี่คือส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมในเทื่อนี้ทั้งเรื่องของการออกกำลังกายการสาธิตการเต้นเอาบาสโลแบบเต้นง่ายๆเข้าจังหวะแบบง่ายให้มาฝึกกันนำรวมถึงนิทรรศการต่างๆที่จะจัดขึ้นให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ
ค่ะ